สวัสดีจ้า นานๆจะโผล่มาสักที <laughs> วันนี้มีอะไรจะอวดอีกแล้ว ไม่ได้อวดหรอก ไม่มีอะไรอวดหรอก แต่ว่ามาชวนมาดูความเปลี่ยนแปลง ดูข้างหลังสิ เห็นถึงความโล่งโล่งหมดเลย ปกติตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นหลังคาเนาะ เป็นหลังคาที่จอดรถ แล้วก็อันเนี้ย ใต้ต้นมะม่วง ที่เราชอบมานอนเปลเล่น ผูกเปลกับต้นเสาไอ้ที่จอดรถแหละ ตอนนี้ไม่มีละ เกลี้ยง โล่ง รื้อออกไปหมดละ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของที่เขาจะมาปรับพื้นที่ใช้ใช้พื้นที่เมื่อไหร่ไม่รู้เนาะอากาศร้อน <laughs> อากาศร้อนแม้แต่หมายังหงุดหงิดเลย หมาเห็นนกหงุดหงิดใส่ ต้นมงต้นไม้ก็ขุดไว้ ขุดใส่กระสอบใส่ถังไว้ว่าเดี๋ยวจะไปปลูกที่บ้านนู้น แต่ไม่รู้ว่ามันจะ มันจะเป็นยังไงนะ รอดไม่รอดไม่รู้ดินที่นู่นก็ไม่ดีด้วยอืม อันนี้เป็นต้นมะกรูด มะกรูดต้นดั้งเดิมของเรา แต่ว่ามันไม่รอด มันตายละ เหลือแต่ตอ ขานี่ก็รอดอยู่ มะนาว มะนาวนี่ก็ไปขุดมานะ ใส่กระถางไว้ แต่ดูอันนี้สิ เนี่ยทุกคน เอาจริงๆไม่ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือมะนาวหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมันออกดอกแล้วอะก็เลยว่าเดี๋ยวจะ จะลองไว้ดูแหละ อยากรู้มันเป็นอะไร มันออกมาสองช่อนะ ข้างล่างนี้อีกหน่อยหนึ่ง นี่ดูดี นี่ ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไร บอกหน่อยสิ ถือว่าเอาบุญเนาะ เนี่ยใบมันจะเป็นอย่างเงี้ย หน้านี้คือดอกมัน สวยเนาะ เนี่ยใบมันเป็นอย่างเงี้ย ตระกูลส้มแหละแต่ไม่รู้ว่าอะไรมะนาวไหม คงไม่ใช่ส้มโอหรอกเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็กำลังแตกยอดอ่อน มันก่อนใส่ปุ๋ยให้เขา ไม่ได้อยู่บ้านทั้งสองอาทิตย์นะเนาะ ไม่ได้มาดูแลเลยหญ้าขึ้นรกตุ้ม อันเนี้ยมะกรูดมันเป็นมะกรูดที่ต้นเดียวกับมะนาว เนี่ยอันนี้มะนาว อันนี้มะกรูด ซึ่งมันอยู่ โคนเดียวกันต้นเดียวกันเหมือนเขา เขาทำอะไรเขาชำกิ่งเหรอหรืออะไรนะติดตาเหรออะไรไม่รู้ เนี่ย work เนี่ย ที่เราจะขนเป็นมะม่วงไม่รอดละตายแง่แก่ ดูต้นพริกนี่สิ ขึ้นเองนะ ตอนนั้นหว่านเม็ดไว้นั่นแหละแล้วเราแยกไปไม่หมดมันก็คากระถางมันก็สุกให้นะไม่มีเพี้ยลงด้วยไม่มีหนอนด้วยเออดีใช่ไอ้ต้น ที่เราบรรจงปลูกนะเพี้ยเต็มหนอนเต็มเลย อันนี้ก็คือมะนาวทั้งหลายแหละ อีต้นเนี้ยกระถางเนี้ยมันเป็นมะนาวน่าจะเขาเพาะจากเมล็ดให้หรือเปล่าไม่รู้อันเนี้ยสั่งมาทางเน็ตนั่นแหละทางเฟซแหละ สั่งมาสองอันเอ้ยหลายอันอยู่แต่ว่า เก็บไว้สองอันนี่แหละ นี่พอแตกใบอ่อนมาก็โดนไอตัวอะไรกินแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นเพราะเมล็ดแหละแล้วเราก็ไม่ได้บำรุงมันด้วยมันก็เลยไม่โตให้เนาะ อันนี้คือแก้วเจ้าจอม สั่งซื้อต้นมา เพาะไว้ในกระถางเนี่ยเอามาปฐมพยาบาลเขาไว้ก่อนอนุบาลใช่ไหมเขาเรียกอนุบาลใช่ไหม <laughs> ปฐมพยาบาล เออเอากับเขาสิ หญ้าขึ้นรกเต็มเลย ถอนหญ้าให้เขาหน่อย เขาว่ามันโตช้าอยู่นะไอ้ต้นแก้วเจ้าจอมเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะซื้อแบบล้อมต้นล้อมเอาเนาะสี่ห้าพันขั้นต่ำ ที่แบบสูงพอให้ร่มเงา ให้สวยแต่งบเราไม่มีเราก็เอาไปอย่างนี้แหละ สั่งมาสองต้นเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ก็หวังว่าจะรอดอันนี้มะยมภูมิใจมากเลย จะเอาไปปลูกที่โน่น รอฝนลง เดี๋ยวไปดู ในป่ากล้วยเลยดีกว่า นี่คือป่ากล้วยที่เราชอบมาถ่ายบ่อยๆเนาะ เมื่อก่อนเราก็จะสิงอยู่ในนี้แหละแต่ตอนนี้ เราทำไม่ทำอะไรแล้วเพราะว่าเจ้าของที่เขาเอาคืนแล้วเนาะเราก็ปล่อย ต้นพริกที่เราปลูกเรารดน้ำไว้นะ แห้งตายหมดแล้ว เนี่ยกอพริก เรียงเป็นแถวไปเลยอันนู้นตะไคร้ว่าเดี๋ยวจะขุดไม่รู้จะ มีเวลาขุดหรือเปล่ามันร้อน มันร้อนมากแล้วก็ ไม่มีไอ้ที่จะใส่ด้วย อันนี้ก็อีกกอหนึ่งตะไคร้ โอ้ เสียดายต้นมะละกออุตส่าห์ประคบประงม ต้นแคที่เราอุตส่าห์มา รดน้ำเอ่ยฉีดยาฆ่าเพลี้ยเอ่ยอะไรเอ่ย นี่ก็จะอมแก่ละ แก่แล้ว โอ้ดินตรงนี้ดีนี่นานี่มันเป็น เมื่อก่อนมี โซนนี้เราจะเอาเอขี้วัวเนาะมา กระสอบขี้วัวมาเก็บไว้ มีซากๆอยู่เดี๋ยวตักเอาไปใส่ต้นไม้ดีกว่า จะตายไหมเนี่ย ไม่ได้หมัก ดินก็น่าจะดีอยู่มั้งแถวนี้เห็นมาขุดใส่กระถางใส่ต้นไม้ดีกว่า มะละกอของเราถ้าทุกคนจำได้เนาะถ้าถ้าคนเคยดูคลิปเก่าๆเนาะจะเห็นจะจำมะละกอต้นนี้ได้ นี่ ที่เราประคบประงมเออเดี๋ยวมาเอาไม้ไผ่ <laughs> มาถอดไม้ไผ่ออกไม้ไผ่ก็ยังห่วงอ่ะเออดูดิ ไม้ไผ่ที่ที่เราไปซื้อมาลำละร้อยไงอืม แล้วก็มาซอยเป็นท่อนๆท่อนๆเดี๋ยวมาถอดออกดีกว่า ถอดออกถอดออก เอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาไปใช้ที่นู่นแหละที่แกงนู่นแหละ รกหมดแล้วป่ากล้วยเรา รกหมดแล้วทุกอย่าง นี่ตะไคร้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะขุด ทุกอย่างมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเข้าใจแหละตอนแรก วันแรกที่รู้นะ นั่งร้องไห้เลยอะ ดูสิ นี่ก็ ซุ้มตำลึงของเราอุตส่าห์ทำไว้ดิบดีเลย จบเฮยังไม่ได้กินตำลึงสักยอดเลย ยังไม่ได้กินสักยอดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปทำที่นู่นเดี๋ยวถอด ถอดออก แล้วก็เอาไปทำที่นู่น นกคงนกคาเต็มเลยเนี่ย <sighs> มันไม่ใช่ที่ของเราอะเนาะก็ ก็ต้องทำใจ ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงขนาด ขนาดเอ่อเนี่ยศาลพระพิฆเนศอะยัง ยังต้องได้รื้อเลย เดี๋ยวถ้านี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู เขาทุบออกไปละ ไม่มีเหลือละ เป็นตำนานไปละ อุ้ยมะเขือพวงนี่ดกดกอ่ะ เดี๋ยวเอาต้นไปปลูกไว้ทิ้งไว้ที่นู่นสักต้นหนึ่งก็เหลือกินเหลือใช้แล้วเนี่ย ต้นเดียวก็นี่แล้วเนี่ย ถ่ายยังไงจะให้เห็นเนาะ <laughs> นี่ ไปหมดแล้ว ไม่ได้เข้ามาดูแลแล้วปล่อยทิ้งเลย แต่ยังเดินเล่นได้อยู่นะ เขายังไม่กั้น ถ้าเขากั้นก็คงไม่มีสิทธิ์มาเดินแล้วอะ เสียดายต้นไม้ซื้อมาปลูกไว้ต้นยอเอ้ย มะตูมแขกเอ้ย อะไรอีกอะ เอ่อ อันนี้อะไรนะ ต้นมันปู อืม เราปลูกไว้เพียบเลยอะ ไปซื้อมาต้นละร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สี่ต้นก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ เฮ้ย ช่างมันเนาะ อุ้ยแต่ มือไปบังกล้อง เราก็กลับไปอยู่ กลับไปปลูกที่นู่นก็ได้ แต่ว่าเราไม่มีเวลาไปไง ถ้ามีเวลาไป ถ้ามันใกล้ๆนะ มันก็ยังนี่นี่แหละ แต่เรามัน มันไม่มีเวลาไปอ่ะ มันไกลอ่ะ ไปดูมะละกอดีกว่า อันนี้ก็เหลือน้อยๆน้อยๆหมดแล้วเนี่ย ลูกน้อยๆนึง แต่ต้นนี้ตายละ ลูกเป็นสีดำเลยคิดดูขาดน้ำ ไม่ได้มารดน้ำเขาอะเนาะ เนี่ย แห้งเหี่ยวตายหมดเลย จบแล้ว โอ้หนูติจะมีพระองค์พระพิฆเนศอยู่ตรงนั้นเนาะ แต่ว่าโดนทุบไปแล้วเดี๋ยวพาไปดู
ตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็นที่ตั้งขององค์พระพิฆเนศอยู่เนาะ เคยถ่ายให้ดูตอนนั้น มีหลายองค์อยู่นะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังเยอะอยู่ แต่ว่า ก็ต้องได้ ทุบทิ้งเนาะ องค์ใหญ่อะทุบทิ้ง ทุบเลย ส่วนองค์เล็กๆก็ ไปอยู่วัด อยู่ตามวัด แล้วแต่ว่าวัดไหน เขามาเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาสะดวกที่จะมาขนย้ายไป ก็คือย้ายได้องค์เล็กๆ แต่องค์ใหญ่อะย้ายไม่ได้เนาะถ้ายกก็แตกเขาก็เลยต้องทุบเลย แต่เขาก็ทำพิธีถอนอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ จะดูสิว่า ขนาดศาลพระพิฆเนศอะ ว่ามั่นคงนะ ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเลย เพราะฉะนั้นเราก็ทำใจแล้วล่ะว่าชีวิตของคนเราเนาะมันก็ไม่มีอะไร มั่นคงและถาวร ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลง
คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน เนาะเดี๋ยวไว้มีอะไรใหม่ๆ จะมาถ่ายให้ดู <laughs> อันนี้คือบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลง อะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะ มันไม่มีอะไรแน่นอนในในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเราก็ต้องทำใจเนาะว่า วันหนึ่งมันก็จะต้อง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แต่ว่า อยู่ที่ว่าเราจะทำใจได้เร็วได้ช้าได้มากได้น้อยหรือไม่ได้เลย อย่างเงี้ย ก็ ยังไงก็ต้องอยู่แล้วก็สู้มันต่อไปเนาะค่อยๆกระดึบกระดึบไป วิ่งไม่ได้เดินไม่ไหวก็ คลานเอา สู้ต่อ ความผิดพลาดคือประสบการณ์ <laughs> แต่แต่ผิดพลาดเยอะ ผิดพลาดเยอะ แต่ช่างมันเถอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ ก่อน เดี๋ยว รอฝนมา ขนต้นไม้ไปปลูกที่บ้านนู้นแต่ไม่รู้จะรอดไม่รอดไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่มีเวลารดน้ำเนาะขนาด ขนาดเราอยู่กับมันทุกๆวันบางทีเรายังลืมรดน้ำเลยแล้วที่นู่นน่ะไกลไกล จะตายเอาก็ไม่รู้ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ